If you know, you know.
สวัสดีนะคะทุกคนกับวันใหม่นะคะเช้าสดใสมากแต่ชุดเดิมกับคลิปที่แล้ว เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนอะไรเลย ถ่ายต่อกันเลยแต่คนละคลิปเฉยๆก็เห็น intro อยู่แล้วเอ้ย ก็เห็นปกคลิปอยู่แล้ว ว่ามันเป็นวงไหนวงอะไร นั่นคือวง XG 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 นะคะกับเพลง IYKYK ไม่รู้เรียกถูกไหมหรือว่าอ่านถูกหรือว่าไม่อ่านเลยเพราะว่าอ่านไล่ตัวอักษรเลย เราชอบวงนี้มาตั้งแต่เพลง มาสคาร่าเลยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่ารู้แบบจำหน้ายังไม่ค่อยได้อะเข้าใจปะแต่แบบชอบมากเราชอบมากแต่ตอนนั้นแล้วก็สไตล์เพลงแบบว่า แบบโดดเด่นมากแล้วฟังทุกเพลงแล้วเนี่ยฟังทุกเพลงเลยแบบ ทั้งเพลงช้าทั้งเพลงเร็วแล้วมาบูม Woke Up อีกโอ้โห ตาแตกไม่ไหวเลยเงินนี้ก็ comeback เพลงซึ่งตอนเช้าเราตื่นมา ซึ่งเราก็ไปฟังประมาณ2รอบซึ่งก็ยัง เขาเรียกว่ายังไงอะ ยังไม่ได้ติดหูหรือว่ายังไม่ได้แบบ นั่งฟังเจาะจงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะมา ดูกันเลยนะคะทุกคนอย่าไปรอ2นาทีแล้วเปิดคลิปมาไปดูกันเลยค่ะ นี่แหละคนนี้แหละฉ่ำ ชอบสไตล์ทั้งเล็บทั้งชุดทั้งอะไรมันฉ่ำหมดทุกอย่างเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้คือ intro ช่องเราด้วยนะเราเอาไปเป็น intro เลยชอบมาก Collab เกมเหรอ เราไม่รู้นะคะทุกคนว่ามันเป็น ปล่อยเพลงเฉยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้เลย อุ้ยทำอ่ะ เออ นี่เราชอบคนนี้มากชอบแต่มาสคาร่าเลย เสียงเป็นเอกลักษณ์มาก ชอบ pre-hook อ่ะ มันแบบ อ๋อ โอ้ยน้ำตาไหลด้วย ชอบสไตล์มากอ่ะไม่รู้อ่ะมันดูแบบเก๋อ่ะมันเก๋ น้ำหนึ่งเก้าเสมออ่ะ
If you know, Global Astro Deco. Yeah, we do it non-stop to the psycho. And that means to the UNO, we UFO. But if you knew, maybe you would know. Every planet I'm on, I'ma do what I want. I don't talk when I want. Stay on the side like I already won. Sayonara, I'm gone. Ah, whoop, swoosh, yeah, that's flex. Give me that boost with a little bounce back. Hey, do my dancey dance. If you come and my girls, I'ma throw some hands like. Take it out of space, we make it levitate. Fly through the interstate, 'cause we go up, up, up. Yeah, we elevate, and we ate like a dinner plate.
Up up up
If you're asking me what's beyond the deep,
เก๋อ่ะมันเก๋ทุกอย่างเลยอ่ะ
come and take a leap, just follow my lead. It's one of a kind, not in this time, oh na na na.
คนนี้น่ารักอ่ะ
But baby, only if you know, you know. Tell me if you wanna ride.
อู้มีตัวการ์ตูนด้วยนะคะ ยังไง
Faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know. Tell me if you wanna ride.
เอาทีนี้ตัวการ์ตูนยังเก๋
Faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know. Tell me if you wanna ride. Faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know. Tell me if you wanna ride. Faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know.
เออ ยังไงลมลุกคลุกคลานในลิฟต์แล้วคุณนะ
If you know, you know.
อุ้ยเก๋ อ่ะอุ้ยตัวการ์ตูนเก๋อ่ะ
If you know, you know.
เก๋อ่ะ ไม่รู้พูดคำไหนนะจากคำว่า เก๋อ่ะ เก๋จริงแกมันแบบ
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ
มัน high fashion มัน
ชม
high fashion มาก มัน high fashion นำ19เสมอ มันเก๋แบบ ทั้งตัวการ์ตูนแล้วแบบทั้งฉากทั้ง performance ทุกอย่างมันเก๋เก๋เก๋พี่นำ19 19 19จะไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด แล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดมานะ แบบรักษามาตรฐานตัวเองได้ดีมากกับวง XG คือแบบ รักษามาตรฐานตัวเองอะมันแบบ ปัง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 มันไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้น เราชอบมาก อันนี้นะเราอะรู้สึกว่าให้อารมณ์เป็น feel แบบว่า New Dance ปะ มันเหมือนจะซ้ำๆซากๆเหมือนจะแบบ ก็ทางนี้นะ XG แต่แบบมันใหม่อ่ะ มันดูใหม่ตลอดอ่ะ มันดูแบบเพลงน่าฟังอ่ะ เป็นเพลงน่าฟังจริงๆ แล้วเราก็ชอบแล้วก็จะฟังแล้วก็เปิดฟังตอนอาบน้ำแล้วก็เต้น จบแล้วนะคะ แล้วก็จบกันแค่นี้ เพลง IYKYK XG กด like กด subscribe comment โอ้ยไปแล้วไม่ไหวทุกคน